างเล็บให้สะอาดและตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ ก่อนกินข้าวก็จะล้างมือและเล็บมือให้สะอาดอีกเช่นกัน เพราะสิ่งสกปรกไม่ได้อยู่แค่ที่มือ แต่อาจมีบางส่วนติดอยู่ที่เล็บด้วย เราใช้มือหยิบของกินเข้าปาก เชื้อโรคและสิ่งสกปรกก็อาจจะเข้าสู่ร่างกาย ทำให้เราเจ็บป่วยไม่สบายได้ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ควรไว้เล็บสั้น เพราะการไว้เล็บยาวนั้นมีข้อเสียหลายอย่าง เล็บที่ยาวเกินไปจะหักง่าย เมื่อเล็บยาวก็จะใช้มือทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันลำบาก ดูแลรักษายากกว่าเล็บสั้นมาก ทุกคนจึงควรตัดเล็บให้สั้นและล้างให้สะอาด เล็บที่สั้นจะไม่สะสมเชื้อโรค เพราะว่าเล็บสั้นจนไม่มีพื้นที่ให้สิ่งสกปรกอยู่ เพียงแต่ไม่ควรตัดเล็บให้สั้นจนเกินไป เพราะเล็บช่วยให้นิ้วมือสามารถหยิบจับสิ่งต่างๆได้ดีและมั่นคงขึ้น ไม่ลื่นหลุดง่ายๆ